เดี๋ยวต้องบอกหมอเจี๊ยบด้วย
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับขณะนี้มี ได้เจ้าหน้าที่อาสาให้มาดูแลเรื่องความปลอดภัย
คนรอ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็คุณหมอเหมือนกันค่ะที่โรงพยาบาล
สวัสดีครับนี่ โรงพยาบาลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลน้ำจืด ครับอนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ท่านด้วยนะครับวันนี้อาสามาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็มาช่วยพ่นแอลกอฮอล์
พ่นล่วงหน้าเป็นด่านหน้าของหลวงตาใช่ไหมของคณะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นด่านหน้าของหลวงตาค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอกาบบุรีทุกท่านทุกคนนะครับก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะหลวงตาท่านธุดงค์มานะครับก็ถือว่า ของคณะโลกความปลอดภัยด้วยความเสียสละนะครับของ จิตอาสาทุกท่านทุกคนนะครับอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่อาสานะครับช่วยแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ป้องกันโควิดนะครับ-19 นะครับ นี่จากมูลนิธิกู้ภัยระนองหรือเปล่าครับ
ค่ะระนองสงเคราะห์
ระนองสงเคราะห์นะครับนี่นะครับจิตอาสานะครับ อันนี้เป็นด่านหน้านะครับให้คณะเดินทางมาตามหลังมานะครับอันนี้เป็นด่านหน้าเจ้าที่ทำงานหลายฝ่ายนะครับแบ่งหน้าที่กัน ก็ช่วยกันดูแลนะครับท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆนะครับ ครับไปเรื่อยๆครับ ก็ยังมีเจ้าที่อาสา ดูแลเรื่องโควิดต่อเนื่องปลอดภัยอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะ
แล้วใจเย็นๆนะ มาค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดู ตามดูการทำงานของเจ้าหน้าที่จิตอาสาของ มูลที่ระนองสงเคราะห์นะครับ นี่นะครับ มีคนกวาดถนนนะครับด้วยนะครับผสมกันไปนะครับท่านผู้ชมนี่บรรยากาศนะครับ มีแมสไหมลูกใส่แมสด้วยนะครับมีแมสหมาอย่าลืมนะลูกนะ ใส่ สวัสดีครับมาตามกันถึงที่นี่เลย
เลยนะเห็นไหมมาเติมน้ำมัน
ฮะ
เติมน้ำมัน
วันนี้ตามหลวงตาถึงไหนครับ
สุดความสามารถ
สุดความสามารถสาธุนะครับท่านก็มีความตั้งใจ
เพราะว่าเขาถาม
นี่คือการทำงานของจิตอาสานะครับ มูลที่ระนองสงเคราะห์นะครับ ขอบคุณเจ้าที่ทุกท่านทุก นายทุกนางด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
อะไรคะไม่ไอ้นุไม่มีเหรอ อยู่ในรถอยู่ใน
เราจะเห็น หลวงตาท่านเดินมาไกลๆนิดนะครับ นี่นะครับ ก็ตามเส้นลายทางนะครับก็ยังมี พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ มารอกราบไหว้ถวายน้ำขนายขนมนมเนยหลวงตานะครับ เป็นระยะทางยาวไกลทีเดียวนะครับ นี่อำเภอคืออำเภอกระบุรีนะครับท่านผู้ชมนะครับ คิดว่าวันนี้นะครับหลวงตาคงจะไป สิ้นสุด ของจังหวัดระนองนะครับ แล้วก็เข้าเขตรอยต่อจังหวัดชุมพรนะครับภายในเย็นวันนี้นะครับ ไม่แน่ว่าช่วงเย็นวันนี้นะครับวันนี้วันที่26นะครับหลวงตาท่านอาจจะไปจำวัดในเขตของจังหวัดชุมพรก็ได้นะครับ เราจะรอ หลวงตาอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาไปไว้ที่รถคันไหนบอกมา เอาไปไว้ที่รถคันไหนบอกมารถเก๋งนู่นเหรอข้างหน้านู่นเหรอ
รถจอดอยู่ข้างในปั๊ม เดินมาข้างในนิดนึง อ้าวนี่ก็วิ่งมารอนั่งมอเตอร์ไซค์มานะครับนี่กำลังมารอมาเร็วๆลูกเดี๋ยวไม่ทันมาเร็วๆ
เร็วๆค่ะเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันระวังรถด้วยนะครับ
นะคะ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บเดียวอย่าเพิ่ง
เร็วๆลูกเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันนะ ทันนะเบรก มา
มาเลย
นี่ครับคณะหลวงตามาถึงแล้วนะครับ มีเด็กตัวเล็กๆอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ สาธารณสุขนะครับ ก็ ท่านเดินตามดูแลอาจิตอาสารองเท้าไม่ใส่ด้วยนะครับ วันนี้อ้าว ครับ อาสาสมัครนะครับท่านผู้ชม ครับ